สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้บ่าวนิพลพา เอฟ ซี มาร้านทุเรียนใหญ่ลาดกระบัง นี่แบบเป็นแพ็คก็มีนะครับ ทุเรียน เยอะเลยวันนี้เข้ามาเลือกดูก่อนได้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม วันนี้บ่าวนิพลพา เอฟ ซี มาอัปเดตครับผมกับร้านทุเรียนใหญ่ลาดกระบัง สองพันยี่สิบ นะครับผม แวะมาอัปเดตนะผมกับร้านทุเรียนใหญ่ลาดกระบังนะครับ วันนี้มีเนื้อเลยนะผมเนื้อสุกพอดีทานเนื้อไก่ฉีกก็มีนะครับผม กรอบนอกนุ่มในก็มีนะครับผมหรือว่า จะแบบเป็นแพ็คก็มีแพ็คเล็กแพ็คใหญ่นะครับผม สามารถเข้ามาแวะดูได้นะครับผม หรืออยากได้ลูกดิบก็มีนะครับ มาดูนี้ลูกค้าบอกอยากได้แบบ เนื้อ ป๊อก ต้องเปิด ว้าวแน่
เช็คเนื้อได้เลยจ้า
ให้ลูกค้าแตะดูเนื้อก่อน
แตกข้างเลยจ้าก ดอย่างนี้ถึงจะเตียน กดข้างๆอ่ะ
อย่าเพิ่งยีกดลงไป
<laughs>
เห็นไหม ได้อยู่มั้ง เนี่ยกดทุเรียนเรากดอย่างนี้
อ่า
นี้กับลูกนี้ตรงกัน ใช่ แล้วตรงกันถ้าลูกนี้จะแข็งกว่า ชอบ เนี่ยอย่างเงี้ยแบบเนี้ยก็ ลองกดลองกดมุมหนูจะรู้ว่าข้างในนิ่มไม่นิ่ม ได้แล้วกดมุม ได้ก็เราแตะตรงนี้เราก็รู้ ได้ถ้าเรากดตรงนี้เราข้างใน
แต่ตอนนี้ลูกลูกค้าก็กำลังเลือกเนื้ออยู่นะผมว่าจะเอาเนื้อแบบไหน นะครับ ลูกค้าเลือกเลือกให้ถูกใจนะครับ
ว่าค่ะ
สามารถเลือกได้นะครับนี่
ลง
แป๊บเดียว
เอ๊ะจ้าลูก หกสามเจ็ดจ้า
หกสามเจ็ด
รับลูกเดียวเหรอจ้าจ้า
เดี๋ยวเราไปแอบดูวิธีการปอกทุเรียนครับผมวันนี้เราบุกถึง หลังร้านเลยนะครับนี่ วันนี้เปิดสองสาขานะอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่
โอ้ไลฟ์นานๆหน่อย
ลำผักชีนะครับอยู่
จ้า
คุณค่ะ
ใครโทรมาไม่ได้ใคร
ไม่ว่างบอกเขาโทรมา เดี๋ยวเขาโทรมาไม่ว่าง
<laughs> อัปเดตครับวันนี้สดๆเลย เอามาเลือกดูก่อนได้เลย ว้าว แล้วเหลืองๆเลยขอบคุณครับ ว้าว อื้อหือ สวยเลยขอบคุณครับ สี่ภูสวยๆนี่ขอบคุณครับผมเรียบร้อย นี่ นี่แล้วเนี่ย สวยๆลูกเนี้ย ลูกค้าบอก อยากได้ ภูใหญ่ๆสวยๆมาดูกันเลย
แม่เวลาเฉาะแล้วก็บอกขอให้ได้
ขอให้ได้ขอให้ได้ พี่ขอให้ได้ขอให้ได้ลูกกระทามันนะกระทา
เวลาเจาะทุเรียนก็ปลูกก็มีขอให้ได้ขอให้ได้
แม่บอก ลงคาถาลงคาถาก่อน
พี่ตามาจิ้มมา อ่ะพี่ได้โอ้ได้ด้วยคาถาดีคาถาดี ได้
เห็นไหมบัตร ไม่ได้อยู่แล้วเอาไม่ขาย
แม่ค้าดูช่วยกิน
เดี๋ยวให้แม่ค้าเช็คให้
ได้ไหม ยังอ่ะ แม่ค้ากินแข็งเลย
เราว่าไงได้ไหม
แข็งแข็งอ๋อยังแข็งอยู่
เอาไง เอาไงเอาไงกันดีเราใช่ไหม
ได้
มันจะได้อยู่
เดี๋ยวต้องเคาะใหม่ต้องเคาะใหม่
ใช่มันมัน
แม่ค้าเองอะลูก
มันเป็นไก่ฉีกอะพี่
อ่า
ได้ไหมล่ะไก่ฉีก
อยาก
เห็นไหมคะ
นี่เนาะ
นี่ถ้าพี่ทานไม่หมดนะตอนเช้าพี่วางข้างนอกอร่อยมาก
ได้ได้พี่ได้ได้ หรือว่าจะกรีดไปเป็นลูก
หาเลย
ทานเลย
หาเลยกินเลย กินก็
<laughs>
ได้จ้าได้ได้จ้ะ
ไปแช่ตู้ไว้หน่อยนึง
ผ่าเลยผ่าเลย
ไม่ต้องแช่เช้าขึ้นมาก็วันนี้อร่อย
โอเคเยอะ
ครับ ไม่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะครับ
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า โอ้ไม่ไหวแล้ว แล้วก็ น้าบอกเลย
เดี๋ยวเฮียปอกเองเลยลูกใหญ่
สี่ห้าเก้าลูกใหญ่นะคะเราบอกไว้
นี่เฮียบอกปอกเองเลย มีให้เลือกเยอะเลยมาเลยร้านทุเรียนใหญ่ลาดกระบังนะครับเนี่ย
ข้างในนุ่มพี่ นุ่มก็ด่าแม่ค้าเลยนะ
<laughs> มีให้เลือกเยอะเหมือนกัน โอ้โห นี่เป็นเนื้อกรอบ กรอบนุ่มใน นี่ขอบคุณครับ
พี่เพิ่มเป็นแพ็คได้นะไปทานก่อนในนี้เก็บไว้
ไว้ใช่ไหม
เก็บไว้เราต้องไปทานก่อน
ใช่
ไม่ต้องเก็บพี่ทานเลยไม่ต้องเก็บ ได้แล้ว
ได้อยู่ใช่ไหม
เก็บไว้ไงกินได้นานเราแค่ไปกินก่อน
ได้
กรอบๆเลย
<laughs> มันกินมา เป็นใช่
วันอาทิตย์มันเป็นอย่างนี้พี่สุกไม่ทันลูกค้า
สุกเบอร์ทันลูกค้านะครับ จริง ถ้าถ้าไม่เอามาบ่มไว้ก็ไม่ทันไม่มีให้ลูกค้านะครับ
มีมีแผนกไลฟ์สดด้วย
ครับ
ธรรมดาที่ไหนเนี่ย
แผนกทำชิปครับ
แผนกอาชีพไงอาชีพมาเนี่ย
แผนกประชาสัมพันธ์
ป่านิพนธ์
แผนกประชาสัมพันธ์ครับ
พากินพาเที่ยวเลยอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวนี้ต้องนี้แหละขายออนไลน์ด้วย
ใช่ครับ ปักหมุดปัก จี พี เอส ได้เลยครับผมชื่อร้าน ทุเรียนใหญ่ลาดกระบังนะครับผม มาเลย
น้องพลอยน่าจะมาห่อเนี่ย
พูดนะ
กินอย่างเดียวหลังกินอย่างเดียวต่อไป
หาผู้ สวยๆเลยครับ ขอบคุณครับ อืม
แบ่งลูกสี่สิบบาท
เราซื้อที่รถนะลูกละยี่สิบ
อื้อหือ สวยๆครับ ขอบคุณครับ สวยๆใหญ่ๆจัดไป
กุ้งมาตุนจอนหน่อย พี่สองคูล่างเลยพี่นุ่ม